โลกของเราประสบกับวิกฤตการณ์ความรุนแรงและการเปลี่ยนแปลงมากมายอันเนื่องมาจากสภาพอากาศ ซึ่งบางครั้งก่อให้เกิดภัยพิบัติที่สร้างความเสียหายอย่างมหาศาลต่อชีวิต ทรัพย์สิน และสิ่งก่อสร้างต่างๆ ส่งผลให้ภาครัฐและประชาชนต้องใช้ทรัพยากรจำนวนมากเพื่อช่วยเหลือและบูรณะฟื้นฟู พื้นที่ที่ได้รับความเสียหายจากภัยธรรมชาติเหล่านี้ สำนักพยากรณ์อากาศ กรมอุตุนิยมวิทยา กระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร เป็นหน่วยงานหนึ่งซึ่งทำหน้าที่ในการเฝ้าสังเกต ติดตาม พยากรณ์อากาศและเตือนภัยธรรมชาติ เพื่อให้สามารถวางแผนการดำเนินชีวิตและลดความสูญเสียจากภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นในอนาคต หน้าที่ความรับผิดชอบของสำนักพยากรณ์อากาศ ฝ่ายบริหารงานทั่วไป มีหน้าที่ความรับผิดชอบเกี่ยวกับงานสารบรรณ งานธุรการ งานพิมพ์ งานงบประมาณ งานคลัง งานพัสดุ งานบุคลากรของสำนัก รวมถึงการประสานงานกับหน่วยอื่นที่เกี่ยวข้อง ส่วนแผนที่อุตุนิยมวิทยา มีหน้าที่ความรับผิดชอบเกี่ยวกับการรวบรวมตรวจสอบข้อมูลทั้งภายในและต่างประเทศเพื่อถอดรหัสข้อมูลอุตุนิยมวิทยาลงในแผนที่อากาศชนิดต่างๆ เป็นศูนย์ผลิตและแสดงแผนที่อากาศที่ได้มาตรฐานตาม WMO โดยจะมีการรวบรวมจัดเก็บแผนที่ชนิดต่างๆ เพื่อการศึกษาวิจัย และการบริการข้อมูลแผนที่อากาศ แผนภูมิ ข้อมูลแสงสว่าง และผลการพยากรณ์อากาศแก่ผู้ใช้ในรูปแบบต่างๆรวมทั้งการติดตามและประเมินผลการให้บริการและช่องทางการให้บริการ นอกจากนี้ ส่วนแผนที่อุตุนิยมวิทยายังติดตามรวบรวมข้อมูลภัยพิบัติทางธรรมชาติทั้งในและต่างประเทศ ส่วนวิเคราะห์ข้อมูลเรดาร์และดาวเทียมอุตุนิยมวิทยา มีหน้าที่ความรับผิดชอบเกี่ยวกับการวิเคราะห์ลักษณะอากาศติดตามกลุ่มฝนจากข้อมูลเรดาร์และภาพถ่ายดาวเทียมอุตุนิยมวิทยา รวมไปถึงการวิเคราะห์ตำแหน่งศูนย์กลางและความรุนแรงของพายุหมุนเขตร้อน ทำการศึกษาเพื่อพัฒนาเทคนิคการวิเคราะห์ลักษณะอากาศ รวมทั้งเผยแพร่ ให้ความรู้ จัดทำเอกสารด้านการวิเคราะห์ข้อมูลเรดาร์และภาพถ่ายดาวเทียมอุตุนิยมวิทยา ส่วนพยากรณ์อากาศเชิงตัวเลข มีหน้าที่ความรับผิดชอบเกี่ยวกับการปฏิบัติงานด้านการพยากรณ์อากาศเชิงตัวเลข ให้สามารถแสดงผลผลิตได้ทันเวลา เพื่อสนับสนุนการพยากรณ์อากาศและเตือนภัยธรรมชาติระยะสั้นและระยะปานกลาง รวมไปถึงทำการศึกษา ค้นคว้า วิจัย และประเมินผลการพยากรณ์อากาศจากแบบจำลอง เพื่อพัฒนาและปรับปรุงต่อไป ส่วนพยากรณ์อากาศกลาง มีหน้าที่ความรับผิดชอบเกี่ยวกับการวิเคราะห์ลักษณะอากาศและแปลความหมายจากแผนที่อากาศ รวมทั้งผลผลิตจากแบบจำลองคณิตศาสตร์ต่างๆ เพื่อพยากรณ์อากาศระยะสั้นและระยะปานกลาง ทั่วประเทศและน่านน้ำใกล้เคียง ติดตามการเปลี่ยนแปลงและออกคำเตือนลักษณะอากาศร้ายที่จะเป็นอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน ให้คำปรึกษาด้านสภาวะอากาศและเตือนภัยแก่ประชาชน และประสานงานกับหน่วยงานด้านการป้องกันภัยธรรมชาติ รวมไปถึงการให้ความรู้ แนะนำ ค้นคว้าวิเคราะห์ข้อมูลเพิ่มเติม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการพยากรณ์อากาศ และจัดทำเอกสารด้านการพยากรณ์อากาศ
สำนักพยากรณ์อากาศมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำงานด้านพยากรณ์อากาศเพื่อให้ประชาชนได้รับรู้ เข้าใจ และสามารถแปลความหมายด้านพยากรณ์อากาศและเตือนภัยธรรมชาติได้อย่างถูกต้อง ทั้งนี้ก็เพื่อให้ประชาชนสามารถที่จะหลีกเลี่ยงภัยอันตรายอันเกิดจากธรรมชาติได้
วิสัยทัศน์ของสำนักพยากรณ์อากาศ
พยากรณ์อากาศและเตือนภัยธรรมชาติที่มีความถูกต้อง รวดเร็ว แม่นยำ และทันเหตุการณ์ ครอบคลุมพื้นที่ทั่วประเทศ และเข้าถึงทุกกลุ่มผู้รับบริการ
จึงได้มีการพัฒนาอุปกรณ์ เครื่องมือ แบบจำลองพยากรณ์อากาศ และใช้เทคนิคการวิเคราะห์ข้อมูลเรดาร์และดาวเทียมอุตุนิยมวิทยา ด้วยเทคโนโลยีด้าน Digital Image Processing และ GIS เพื่อสนับสนุนการพยากรณ์อากาศและเตือนภัยธรรมชาติ ให้ทันสมัยและเป็นสากลมากยิ่งขึ้น ส่งเสริมสนับสนุนบุคลากรภายในสำนัก ให้ได้รับการฝึกอบรม สัมมนา ดูงานทั้งภายในและต่างประเทศ เพื่อพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ด้านอุตุนิยมวิทยา และนำมาปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ผู้ใช้บริการสามารถติดตามข่าวสารของสำนักพยากรณ์อากาศ ผ่านทางสื่อมวลชน ทั้งทางวิทยุ โทรทัศน์ และสื่อสิ่งพิมพ์ หรือโดยตรงทางเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยา www.tmd.go.th ระบบโทรศัพท์อัตโนมัติ 1182 หรือหมายเลขโทรศัพท์ 02 399 4012-3 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง